เจริญพรเด้อญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ ทักทายเสาร์วันที่ 25 มิถุนายน 2568 เสาร์วันพระเนาะ แดดก็ออก ฝนก็ยังตกนะ ฝนตกอากาศก็ยังร้อนเอา นี่แหละมัน ก็มีการ ปรุงแต่งไปโลกแต่ว่าจริงๆก็ธรรมชาติก็ เป็นเหตุปัจจัยไปในนี้แหละ นะผู้เข้าใจธรรมผู้ศึกษาธรรมะ ก็บ่มีเรื่อง บ่มีเรื่องบ่หาเรื่อง ให้เจ้าของเป็นทุกข์ แต่ย้อนว่ายังมีกิเลส มันยังมีตัวมีตนมันก็ยังมีเรื่องอะไรยังมีทุกข์ ในการปรุงแต่ง กับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ ดังนั้นต้องอาศัยหลักธรรมคำสอนพุทธเจ้า มาพิจารณาให้เห็นธรรมชาติเขา มันสิได้ลดทุกข์นั่นแหละลดทุกข์บรรเทาทุกข์ ทุกข์กับกายที่มัน เสื่อมไปทุกข์กับใจที่มันยึดมั่นถือมั่นนี่แหละมัน ย้อนกิเลสย้อนบ่เข้าใจนี่แหละยัง มีตัวตนมีความปรุงแต่งยึดมั่นถือมั่นอยู่ นั้นโอกาสเฮาได้มาฟังธรรมได้มา รับสื่อ ว่าคำสอนพุทธเจ้านี่แหละ และที่ให้เฮาได้เกิดการ พิจารณา คือมีความเห็นไปในทางที่ ให้ตัวเองบ่ทุกข์หลายฮะล่ะคือพระเพิ่นมาบวช ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาเพิ่นเนี่ยเพิ่นจังบวช อยู่ได้บ่สึก ย้อนเห็นทุกข์ย้อนเห็นความจริงของชีวิต เกิดมามันมีการเวียนว่ายตายเกิด นี่แหละเพิ่นจังอาศัย เหตุที่ว่าได้มารับสื่อคำสอนพุทธเจ้ารู้เหตุมันว่าทุกข์เนี่ยโอ้ มันย้อนว่าเฮามีกิเลสนี่แหละมันก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดด้วย เกิดเป็นหมูเป็นหมา เป็นนกเป็นกานี่แหละ จิ้งจกเป็นมดเป็นโป๊ะอันนี้สัตว์โลกทั้งหมดแหละ ก็คนคือกันนี่แหละสิว่าไปก็ได้ คนนี่แหละหมานี่ก็ได้ หมานี่ก็คน ก่อนเขาก็เป็นคนแล้วก็เป็นหมาเป็นนกก็ได้เวียนว่ายตายเกิดอย่างนี้แหละเห็นบ่ มันมีการดำรงชีวิตไปตามกรรมพระพุทธเจ้ามันก็ เกิดตายเกิดตายกันเห็นอยู่บ่ ชาดกเนี่ย พระเจ้า500ชาติเนี่ยเห็นบ่10ชาติที่แล้วเนี่ย โยมก็สิบางคนก็ได้หูเรื่องเล่าประวัติเพิ่นเนี่ย บางเทื่อก็รู้จักบางเทื่อก็รู้ได้เรื่องพระเวสสันดรแค่นั้นบางคนก็ เพราะว่าได้เฮ็ดบุญพระเวส แต่ก็บ่ได้รู้ว่าประวัติพระเวส ว่ามีบุญพระเวสก็ไปม่วนไปสนุกสนานกัน บ่ได้รู้ เฮ็ดมาเฮ็ดหยังบุญพระเวสเกี่ยวกับหยังพระเวส พระเวสสันดรเนาะ ประวัติพุทธเจ้า มันเกิดสมัยเกิดเป็นพระเวสสันดรนะเด้อ เฮาบ่ได้ศึกษา ว่าบุญพระเวสเรามีแต่เรื่อง หมอลำขึ้นมาในหัวโลด บุญพระเวสต้องมีหมอลำโลดนะ เนี่ย มันไปคิดไปแต่เรื่องอันนั้นได้ สังคมซื่อ ดังนั้น ถ้าจะฮู้ความจริง เราก็ต้องมาฟังธรรมฟังเทศน์ มีสื่อให้เฮาเรียนรู้หลายอยู่แล้วคุมื้อนี้ แม่นบ่ ทางโทรศัพท์เนี่ย ทางวิทยุ สื่อธรรมะ เสียงธรรม พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ย สมัยนี้มันก็แพร่หลายละ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็อยู่เฮือนอยู่ซานก็ ฟังธรรมะได้ ฟังวิทยุ อาศัยตรงนี้แหละ ให้เกิดการพิจารณา ให้เห็นชีวิต เห็นความทุกข์ ทุกข์กับผัวกับลูกกับหลาน มีผัวก็ต้องตาย มีพ่อมีแม่ก็ตาย พลัดพรากจากกัน มันเป็นหยังเกิดมามันคือต้องตาย เห็นบ่ <laughs> มันบ่ตายบ่ได้บ่ ตายแล้วไปไส เห็นบ่ เคยศึกษาอยู่บ่ล่ะเฮา บ่ศึกษามันก็ย้านแหละเนาะ แม่นบ่ ย้านตาย ย้านตายทุกคน ผู้มีกิเลสนะ นอกจากผู้ปฏิบัติธรรม ผู้เข้าใจธรรมแล้วนี่ เพิ่นนี่ โอ้ ยอมตาย ยอมตายก็มีแม่นว่าสิผูกคอตายได้ ยอมตายคือว่า เข้าใจความตายนั่นล่ะว่า สักมื้อมันก็ต้องมาฮอด เรียนรู้ที่จะอยู่กับความจริงก็คือความตาย ความพลัดพราก อันนี้มันเป็นสัจธรรมความจริงที่พระพุทธเจ้าเพิ่นฮู้แล้วก็มาบอกเฮาให้ศึกษา เฮาบ่ศึกษามันก็ทุกข์อย่างนี้ละ ย้านตายก็ทุกข์ เห็นบ่ ย้านพลัดพรากก็ทุกข์ เจ็บก็ทุกข์ เห็นบ่ หิวก็ทุกข์ ทุกข์อยู่ตลอดเวลา ก็บ่ฮู้ว่ามันทุกข์ย้อนอิหยัง บ่ฮู้ว่าเหตุปัจจัยที่เป็นทุกข์ก็ย้อนว่ามันยังมีกิเลส มันมีการเวียนว่ายตายเกิดนี่แหละ เห็นบ่ เกิดมามันก็ต้องทุกข์ ต้องหาเลี้ยง ชีวิต ต้องหาอยู่หากินนี่แหละ เห็นบ่ สัตว์สาราสิ่งเขาก็หาอยู่หากิน กามันก็ตื่นมามันก็บินหากินคือกัน จ้องหากินตามเฮือนตามซานคน เห็นบ่ อิหยังแซ่บ บินไปจิกเอา เห็นบ่ หากินคือกัน <laughs> คนก็หากิน หาของกินมาไว้ กามาเห็นมาลักก็สูนใส่กาเนี่ย ยื้อแย่ง แย่งแนวอยู่แนวกินกัน เห็นบ่ แย่งข้าวแย่งน้ำกัน แย่งน้ำก็มีนะ เห็นบ่ แย่งน้ำเข้านา แต่ว่าคุมื้อนี่คือสิบ่แย่งเนาะ น้ำหลายโพดละ มีแต่เปล่งน้ำออกให้ท่วมนาผู้นั้นผู้นี้ไปเนี่ย น้ำหลายโพด ทุกข์เอ๊ะ หลายก็บ่ดี น้อยก็บ่ดี อันนี้มันธรรมชาติอยู่แล้วของเหตุปัจจัย นี่จึงจังว่าเฮาบ่ศึกษาธรรมเนี่ยมันก็เนี่ยมีตัวมีตน มีเรื่องมีราว มีความสุขทุกข์กับสิ่งต่างๆ เผชิญกับการหาอยู่หากินก็เป็นทุกข์ กินแซ่บก็สุข กินบ่แซ่บก็ทุกข์ เห็นรูปงามก็สุข เห็นรูปบ่งามก็ทุกข์ อยู่เนี่ยนี่ เห็นบ่ ดังนั้นนี่สิ่งสำคัญ เฮาต้องมาเรียนรู้ธรรมะ เพื่อที่จะอยู่กับสิ่งปรากฏอย่างบ่มีเรื่อง อย่างบ่เป็นทุกข์ เข้าใจเขา เหตุปัจจัยมันเป็นอย่างนี้ล่ะ เฮาต้องเจอสิ่งที่ถืกใจบ่ถืกใจอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ถืกใจบ่ถืกใจมันคือธรรมะ หมายถึงว่ามันเป็นธรรมดาธรรมชาติ บ่ควรเข้าไปเสพ บ่ควรเข้าไปยึด ปรุงแต่งให้เป็นสุขเป็นทุกข์ นี่คือสาระสำคัญในคำสอนพุทธเจ้า การมาฟังธรรม ฟังไปเพื่อว่าไปพิจารณานะ ว่าเฮานี่มันโง่หลงกับรูปกับเสียงกับกลิ่นกับรส เฮามีกิเลสตัณหา มันก็เลยหลงในกามนะ เห็นบ่ ต้องการปรารถนาความสุขจากกาม อาศัยวัตถุกาม คือสิทธัตถะ คือเศรษฐีทั้งหลายนั่นละ เขาก็มีความสุขจากกาม พุทธเจ้าสมัยเป็นสิทธัตถะมีความสุขกับรูปเสียงกลิ่นรส เห็นบ่ กินอาหารเสวยอาหารก็ต้องแบบแซ่บๆ เห็นบ่ เสวยแซ่บก็มีความสุข ฟังเพลงม่วนก็สุข เห็นเด้ ก็คือกันเบิดละ มันไผก็ได้ ต้องการความสุขจากรูปเสียงกลิ่นรส แต่นั่นแหละคือเหตุของทุกข์ นั่นแหละคือความเห็นผิด นั่นแหละคือความโง่อยู่ พระพุทธเจ้าเพิ่นว่า <laughs> เฮามีความสุขจอมปลอมกับสิ่งหลอกลวง มีแล้วก็ดับ มีแล้วก็ดับ เห็นบ่ หายไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เพราะสิ่งเหล่านี้คือมันคือสังขารบ่เที่ยง มันเป็นความสุขบ่ได้จีรังยั่งยืน มันเป็นความโง่หลงกันอยู่ ความสุขแท้จริงนั้น เพิ่นหมายถึงการที่บ่อาศัยอันใด บ่อาศัยรูปเสียงกลิ่นรสให้มีความสุข คือมีปัญญาพิจารณาเข้าใจในสังขาร เลยบ่มีตัวตนมาหลงในสิ่งปรากฏ คือรูปเสียงกลิ่นรสเนี่ยนะ กินอยู่ แต่แซ่บบ่แซ่บก็แค่สิ่งปรากฏ เห็นปะ ฮู้อยู่ว่ามันแซ่บก็กินนั่นแหละ ก็หาแนวกินแซ่บๆแล้วมากินแม่นปะ หาแนวที่ว่าเบิ่งแล้วมันสบายใจสบายตาก็เบิ่ง แนวงามๆ นี่โลกมันก็ต้องอาศัยรูปเสียงกลิ่นรส แต่ว่ามันสิเจอแนวสิ่งที่มันถืกใจตลอดไปก็บ่ได้ เห็น แต่ว่าถ้าเจอสิ่งที่ถืกใจแล้วก็อย่าหลง เจอสิ่งบ่ถืกใจก็อย่าหลง หมายถึงว่าอย่าไปเสพมัน อันนี้ นี่คือธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนให้เฮาเรียนรู้ เพื่อสิบ่ทุกข์ เพื่อสิละความยึด ละความโง่หลงในใจ ศึกษา ถึงว่าการปฏิบัติธรรมมันบ่แม่นเรื่องยาก แต่มันก็บ่แม่นเรื่องง่าย <laughs> บ่แม่นเรื่องยาก บ่แม่นเรื่องง่ายนั่นแหละ มันก็ต้องเข้าใจ เห็นบ่ ว่าทุกข์มันอยู่ในความเห็นที่บ่ถูกต้องในใจเฮานี่แหละ การมาฟังธรรมก็มาสร้างความเห็น ก็คือมาสร้างศรัทธา ความเชื่อที่ถูกต้อง ว่าสุขทุกข์มันอยู่ในใจเฮาที่เห็นผิด มันบ่ได้แม่นอีหยังสิดลบันดาลให้เฮาได้เจอในสิ่งที่เฮาถูกใจ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาล อันนี้มันเป็นเหตุปัจจัยด้วยผลของกรรมที่เฮาทำมา เจอคนดีคนบ่ดี เจอความพลัดพรากจากอันนั้น มันมีสิ่งที่ต้องเจอให้เป็นสุขเป็นทุกข์อยู่แล้ว สัตว์โลก หลักสำคัญบ่ศึกษาก็เลยหลงนะ มีกิเลสมันก็เลยหลง เจอสุขก็เพลินไป เกิดเป็นเศรษฐีก็มีความสุขก็เพลินไป นั่นนี่ละ เห็นบ่ บ่ได้ศึกษาธรรมก็หลงว่ามีความสุขกับรูปเสียงกลิ่นรสอีหลี มีตัวเฮาอีหลี คนจนเกิดมาบ่ศึกษาธรรมะก็มีเฮาทุกข์อีหลี กูคือทุกข์แท้ กรรมอิหยังกู อันนี้บ่ศึกษาธรรมคือกัน สรุปแล้วคือโง่เด้ คือบ่มีธรรมนี่คือโง่ เศรษฐีก็โง่ โง่ว่าของกู คนจนก็โง่ โง่ว่าของกูคือกันนั่นนะ ถึงแม้สิมีน้อย แต่มันก็ยังยึดว่าของกูคือกัน เนี่ย อุปาทานขันธ์คือตัวตนนั่นแหละ คือความโง่ ดังนั้นศึกษาธรรมเนี่ย มันบ่ได้มองกันที่วัตถุ สินำความสุขมาให้ เนี่ย มันมองเข้ามาที่ใจ ที่มีธรรม ใจที่เข้าใจเหตุปัจจัยที่เกิดมา ด้วยเหตุปัจจัยก็คือกรรม มันเกิดมาแล้ว หรือมันเกิดมาด้วยกรรม เห็นบ่ มันหลงมาเกิด หรือว่าอาจสิเป็นเพราะหลงไปทำบุญแน่ เลยเกิดมาเป็นมนุษย์ บัดนี้มันมีหูเหตุนะ มันก็เลยมาหลงต่อ แต่ว่าบางคนนี่ไม่ได้หลงเด้ ไม่ได้หลงบุญ ทำบุญมาอยู่ว่า มันเป็นผลให้เฮาได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เกิดเป็นเทวดา บัดนี้เขามีสัมมาทิฏฐิ หมายถึงว่ากสิมาสร้างบารมีต่อ มันยังมีกิเลสก็ต้องมาศึกษาละอุปาทานขันธ์ อันนี้หมายถึงว่าผู้ที่มีบุญในทางพุทธศาสนานะ มีบุญสัมพันธ์กับพุทธศาสนา กับพระพุทธเจ้า ก็สิได้เกิดมาเจอพระพุทธศาสนา ก็สิได้ศึกษาต่อ ก็สิศรัทธาคือว่าหั่นล่ะ เห็นบ่ ศรัทธาวัดวาศาสนา ศรัทธาวันพระ ศรัทธาการปฏิบัติธรรม เมื่อเห็นผ้าเหลือง เห็นผ้าขาว แล้วก็จิตใจสงบร่มเย็น อันนี้เรียกว่ามีนิสัยมาในทางธรรม แต่ว่าปัญญามันยังละกิเลสบ่หมด เฮาก็เลยต้องมาสร้างบารมีต่อ สร้างนิสัยต่อเสริมกำลังใจ เขาเอิ้นว่าบารมีนั่นล่ะ กำลังใจ ใจที่มันยัง บ่มีกำลังของธรรมหั่นล่ะ มันมีแต่กำลังของกิเลส มันก็เลยเฮ็ดให้ยึดอยู่ ยังหลงอยู่ ยังเป็นสุขเป็นทุกข์กับอันนั้นอันนี้ ยังมีกำลังของธรรมแล้วมันก็มีแต่เยอะปฏิบัติธรรมมาแหละ เห็นบ่ <laughs> อย่าออกจากความโง่หลงกับรูปเสียงกลิ่นรส หาความสุขจากสิ่งที่บ่ต้องอิงอาศัย ก็คือปัญญาล่ะ ออกบวชนี่ล่ะ แสวงหาความสุข นิรามิสุข สุขที่ไม่ต้องอิงอาศัยสิ่งใด อันนี้คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าเพิ่นแสวงหา สิ่งที่เพิ่นถิ่มก็คือวัตถุกามทั้งหลายเพิ่นบ่หลง เพิ่นแสวงหาความสุขจากใจที่บ่หลงอะนะ คือใจที่มีปัญญา ใจเข้าใจในสังขาร คืออยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสนี่แหละ แต่บ่มีตัวตนมาสุขมาทุกข์กับรูปเสียงกลิ่นรส นี่มันต่างกันในนี้ มีแม้นว่าหาความสุขโดยบ่อาศัยวัตถุกามแล้วบ่เอาหยัง มันมีแม้น มีคือกัน เห็นบ่ มีกุฏิอยู่แบบหรูๆก็ได้ แต่บ่หลง มีรถขี่ มีแนวฉันแซ่บๆ ก็ฉันไป แต่บ่หลงอะนะ หรือว่าบ่มีแนวฉัน มีข้าวเปล่า เห็นบ่ คือพระธุดงค์เพิ่นเนี่ย เพิ่นก็บ่ทุกข์ เห็นบ่ นี่คือการฝึกใจ นี่คือการเรียนรู้เหตุปัจจัยที่ต้องเผชิญ ก็เลยบ่มีตัวตนมาทุกข์มาสุข กับสิ่งที่กินอาหารแซ่บเฮาสุข บ่มีอาหารกินเฮาทุกข์ บ่มี แต่เข้าใจว่าเหตุปัจจัยนี่มันเกิด มันหมายถึงว่าเหตุของเฮาที่เฮ็ดมากรรมของเฮาหั่นล่ะ เห็นบ่ คือเกิดมาทุกข์ในนี้เฮาก็เข้าใจว่า โอ้ เฮาบ่เคยทำบุญทำทานมา เฮาเกิดมารวยก็ย้อนว่าอันนั้น เฮาก็ศึกษาไปแหละบัดนี้ ทำบุญขวนขวายในการให้ทาน เกิดบ่มา มันมีเหตุ เห็นบ่ อานิสงส์ต่างๆ มันมีเหตุของมัน อันนั้นปัญญาก็เป็นสิ่งสำคัญ เหตุของปัญญาเฮ็ดให้เฮาบ่เข้าใจธรรมะ บ่สนใจฟังธรรม มันก็เลยยังทุกข์คือเก่าแนวนี้ล่ะ อันนี้ก็สำคัญ ตัวสำคัญก็คือปัญญานี่แหละ พุทธเจ้าก็เพิ่นรู้ตรงนี้แหละ เยอะมาบอกมาสอนให้เฮาเนี่ยได้เข้าใจในเรื่องของปัญญา สัมมาทิฏฐิ ความรู้ในทุกข์ ในเหตุของทุกข์นี่แหละ เฮาบ่ฮู้ทางออกจากทุกข์ เฮาคิดแต่ว่าทางออกจากทุกข์ของเฮาก็คือว่าต้องไปหาแนวกินแซ่บๆ ต้องหาเมียงามๆ ต้องรวย ต้องรวยสถานเดียวจั่งสิมีความสุข เห็นบ่ <laughs> อันนั้นคือความคิดของโลกแม่นบ่ สตังสรณังคัจฉามิ เอาใส่เงินทอง สตังค์นะ มันคือเงิน เป็นที่พึ่ง เป็นความสุข ไม่ได้เอาใส่พุทธังสรณัง พุทธังผู้รู้ อาศัยตรงนี้เป็นที่พึ่ง คือพึ่งในนี้ก็คือทำมาหากินไปหั่นละ รวยบ่รวยก็มีความสุขได้ เพราะใจมันเป็นธรรม ใจเข้าใจ เข้าใจเหตุ เข้าใจ กฎของธรรมชาติที่เจ้าของเฮ็ดมา คือกฎแห่งกรรม เจ็บป่วยก็เข้าใจ เป็นโรคเป็นภัย เขาคือบ่ป่วยคือเฮา เฮาคือป่วย ผู้เฒ่าอันนั้นคือแข็งแรงแท้ บุญหยังของลาวเนาะ เฮาบ่คือเจ็บคือป่วย นี่มันสิบ่สงสัยนะ เข้าใจคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วว่า เหตุปัจจัย นี่แหละมันก็ต้องป่วย คันบ่ฝึกภาวนา มันก็สิเกิดมาป่วยมาตายคือเก่าอีหั่นแหละ เนี่ย เหตุมันอยู่ที่ใจที่บ่รู้จักรักษาเหตุมันนี่ ทำลายเหตุ ต้นเหตุต้นตอของโรค โรคกิเลสตัณหา เชื้อของการเกิด คือความโง่ มันเอิ้นว่าอวิชชา เฮาจึงต้องมาศึกษาธรรม อาศัยสื่อคือความรู้ คือพุทธะ พุทธะคือผู้รู้ รู้แจ้งในกองสังขาร รู้ตื่น เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เห็นบ่ ตื่นเบิกบานในธรรม เข้าใจสังขารเลย จู้กับสังขารไป บ่ได้มีสุขมีทุกข์กับอีหยัง เนี่ย หล่อเลี้ยงชีวิตด้วยการบ่เบียดเบียน ก็หมายถึงมีศีลนั่นแหละ เห็นบ่ วันพระเฮาก็มาสมาทานศีลกัน ทบทวนศีลกัน อันนี้แหละคือให้เป็นคนดี คือเฮาเว้าหั่นล่ะว่า การมารักษาศีลก็คือมาพัฒนาใจเจ้าของ คือมาฝึกเจ้าของให้เป็นคนดี ให้มีศีล ผู้บ่มีศีลก็คือผู้ที่ไปทางนรกนั่นแหละ พุทธเจ้าว่า ผู้ที่ตกนรกก็คือผู้ไม่มีศีลนั่นแหละ <laughs> ผู้ที่ขึ้นสวรรค์ก็คือผู้ที่มีศีลนั่นเอง อันนี้ก็เอามาเว้ามาบอก เอาเรียนรู้มาในตำรับตำรา ตามที่ศึกษามาหั่นล่ะ มิได้แม่นว่าคิดเอาเองแล้วก็เว้าออกมา เฮาก็ต้องเรียนรู้แม่นบ่ แนวใดมันถูกต้อง คำสอนพระพุทธเจ้า มันมีประโยชน์ต่อญาติต่อโยม ก็มาบอกมากล่าว แนวใดเฮาสิพบกับความสุข เกิดมาแล้วมันเป็นแนวนี้เด้อ ชีวิตเฮานะ ต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตายนะ หนทางที่จะออกจากทุกข์มีแล้ว นี่ เฮาผัดเพลินหยังกับการได้การมีการเสียกันอยู่ แม่นบ่ เฒ่าหัวงอกอะไรก็ยังบ่ฮู้ว่าทุกข์คือหยัง เห็นบ่ บางคน อุปาทานขันธ์ยังบ่ฮู้เรื่องนะ เข้ามาวัดคู่มื้อคู่มื้อ มาจังหันคู่มื้อก็บ่ฮู้หยัง มีแต่สิมาอ้อนวอน เพื่อข้าน้อยหายป่วย เพื่อข้าน้อยรวยแน่เด้อ ถืกหวยแน่เด้ออยู่ บ่ได้ฮู้ว่าทุกข์นี่มันย้อนความอยากที่เกิดขึ้นในใจ อยู่ได้ให้มันเป็นสุขในปัจจุบันเนี่ย คือสิ่งสำคัญ เรียนรู้ธรรมะพระพุทธเจ้าเนี่ย บ่มีตัวตนเนี่ย ขณะขณะเนี่ยมีการเจริญสติ คือการ เข้าใจในของสังขารปฏิบัติธรรมอะไรเห็นบ่ จังว่าชวนกันประพฤติปฏิบัติธรรมครูบาอาจารย์เพิ่น คือมาฟังธรรมอันดับแรกนี่แหละฟังให้เข้าใจเนี่ย เฮาสิเกิดความศรัทธานะ อันนี้มันบ่เข้าใจมันก็บ่ศรัทธาแม่นบ่ บ่ฮู้เรื่องอะนะ บ่ฮู้เรื่องว่ามันมีประโยชน์อีหยังธรรมะ จะไปเฮ็ดหยัง สิได้หยัง ว่าปฏิบัติธรรมได้หยัง ปฏิบัติไปเฮ็ดหยัง มันโห มันก็บ่เฮ็ดเฮ็ดแม่นบ่ มันขี้คร้านอะนะ คือบ่ได้เงินน่ะนะ มันก็บ่ได้เฮ็ดได้เนาะงานเนาะ เพราะว่า จ้างเจ้าไปเฮ็ดงานนี่ ให้ ข้อยให้ 500 เอาอยู่บ่ โอ้ เอา เห็นบ่ มันจะเฮ็ดบ่ได้ เพราะว่าไปเฮ็ดอันนี้ซอยแน่ ให้จักบาท บ่ล่ะ ไปซอย โอ้ย บ่ดอก เห็นบ่ <laughs> บ่ คือไปซอยซื่อๆ มีเอา ว่าได้เนี่ย เอา ธรรมะนี่มันก็ยากอยู่ ในเรื่องของปฏิบัติธรรม ปฏิบัติเพื่อละ เพื่อบ่เอาอะนะ ก็เลยเป็นสิ่งที่ คนก็เลยบ่ค่อยสนใจเท่าใด มันว่าเรื่องบุญ เรื่อง ให้ทานได้อานิสงส์ในนั้น เจ้าสิได้เป็นนางฟ้า เจ้าได้ขึ้นสวรรค์ เจ้าเลยเป็นเศรษฐี อย่าเฮ็ดนะ สิได้หั้นนะ มันก็เลยยากในการที่ว่า สิอธิบาย เพราะว่าคนมันต้องอาศัยการศึกษา อาศัยการเรียนรู้ พิจารณาตามธรรม ฟังดูๆ ธรรมะนะ ฟังไปมา เฮาสิเข้าใจ เนี่ย แนวทางคำสอนพุทธเจ้าที่ถูกต้อง มันบ่แม่นเรื่อง ที่ว่ามาอ้อนวอนเพิ่น หรือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาล อันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือกรรมที่เจ้าของเฮ็ดนั่นล่ะ อันสิว่าก็แม่นบ่ เจ้าของเฮ็ดกรรมใดก็ได้รับกรรมนั้น นี่เฮาสวดให้เด้อ นั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เฮ็ดชั่วก็ต้องได้รับทุกข์ ด่าเขาในเนี่ยนะ เขาก็มาด่าคืนก็ทุกข์แหละ ต่างคนก็ต่างด่า เดี๋ยวก็ได้รับกรรมก็คือทุกข์ เนี่ย นั่นแหละก็คือสร้างกรรมอหย่างก็ได้รับกรรมนั้น ย้อนมา ยิ้มให้กระจก กระจกก็ยิ้มตอบ หน้าบูดใส่กระจก กระจกก็หน้าบูดคืนนั่นเด้ ก็กรรม เจ้าของเฮ็ดไว้จักภพจักชาติ มันก็ได้ ค่อยให้ผลมาตลอดในกรรม บ่มีที่สิ้นสุดหรอก สัตว์โลกนี่นะ ตราบใดที่ยังเกิดอยู่ เฮาก็ต้องมีกรรมเป็นของเจ้าของต่อไป ใส่กรรมไป เนี่ย มันค่อยให้ผลอยู่ตลอดนี่ เห็นบ่ จั่งว่ามันจั่งเป็นสุขเป็นทุกข์กันอยู่ในนี้แหละ บุญแน่บาปแน่ ค่อยให้ผล จักชาติที่แล้วแน่ 100 ชาติที่แล้วแน่ 1,000 ชาติที่แล้วแน่ ผลของกรรมนะ มันค่อยให้ผลตลอด เฮาอย่าคิดแต่ว่ากรรมในชาตินี้ดอก เธอมันก็หลายภพหลายชาติมาแล้ว เป็นชู้กับเขาแน่ ฆ่าเขาแน่ เดี๋ยว สมัยเกิดเป็น นักรบเป็นทหารก็ไปฆ่าเขาแม่นบ่เนี่ย มันก็ต้องมีส่วนร่วมนั่นแหละ เกิดมามันก็ต้องถือเขาฆ่าเขาแกล้ง เจ็บป่วยไปนั่นแหละ เห็นบ่ ชีวิตบางภพบางชาติมันก็เกิดมาบ่ได้เจอพระพุทธศาสนา มันก็บ่รู้เรื่องในนี้ละ ขนาดมาฟังธรรม มาเรียนรู้คำสอนพุทธเจ้า ให้เข้าใจเหตุการณ์เวียนว่ายตายเกิด เฮาก็ยังบ่สนใจ ยังบ่เอากัน ยังบ่เรียนรู้กัน จั่งว่าชีวิตมันก็ต้องอยู่ด้วยการเรียนรู้แม่นบ่ เฮาเกิดมาหยัง อยู่เพื่อหยัง และชีวิตแต่ละคนก็ต้องตายจากกัน นี่ ตายไปแล้วได้อิหยังไป รวยเท่าใดก็ได้หยังไปแน่ซะ มีแต่เปื่อยเน่าร่างกายเขาก็เอาไปเผาถิ่ม เห็นบ่ เขาไม่ได้เก็บไว้แล้ว ผัวเคยฮัก เมียเคยฮัก เนี่ย เอาไปเผาแล้วก็ย้าน เห็นบ่ ก็ย้านเดี๋ยว เจ้าอย่ามาหาข้อยเด้อ ว่า ตายแล้วไปที่ชอบที่ชอบเนี่ย เขามาหาก็ไม่ได้ ว่า เป็นผีแล้วอย่ามาหาข้อย ตอนอยู่นำกันพัดนอนกอดกันอยู่ แม่นบ่ ผัวเมีย ตายไปพัดซังเดียวละ ชีวิตมันก็หลงกันอยู่ในนี้แหละ เห็นบ่ มีฮักมีซัง เกิดมาเมื่อเฮาก็ต้องตายสักมื้อคือกันนั่นแหละ แล้วก็ไปตามกรรมคือว่าหั่นแหละ บ่ศึกษาธรรมมันก็บ่พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ยังว่าสิ่งสำคัญคือมาทำความเข้าใจในแนวทางที่ถูกต้อง เข้าวัดมาแล้วก็คือได้อย่างน้อยก็ได้ทำบุญกุศลแม่นบ่ สร้างสมบารมีคือนิสัย ฟังเทศน์ฟังธรรมไปนี่แหละ โดยเฉพาะธรรมะดับทุกข์เนี่ย คือเยอะเข้าใจกันนะ เพราะว่าอันนี้แหละคือทางที่ประเสริฐสุดในพุทธศาสนา มันมีในคำสอนเฉพาะ มันเฉพาะในพุทธศาสนาเนี่ย สอนให้ละอุปาทานขันธ์ สอนให้ดับทุกข์ได้นะ ศาสนาอื่นเขาก็สอนอยู่ สอนทำดีอยู่ สอนให้ไปสวรรค์ได้ เฮ็ดความดีไปสวรรค์มีความสุขได้ แต่มันบ่จบ คือต้องเวียนว่ายตายเกิดคือเก่า เนี่ย พุทธศาสนานี่สอนให้จบได้ สอนให้ละอุปาทานขันธ์ และก็ปฏิบัติกันได้ทุกคนนั่นแหละ บ่เกี่ยวกับพระกับชีกับโยม เด็กน้อยผู้ใหญ่ คนจนคนรวย ยาจกขอทานหรือว่าเศรษฐี ภาวนาได้หมด ดับทุกข์ได้หมดแหละ ชนชั้นวรรณะบ่ได้สำคัญ สำคัญที่ว่าจิตใจมันมีความศรัทธาคำสอนพุทธเจ้าบ่ เห็นบ่ สมัยครั้งพุทธกาล โอ้ย คนศรัทธาบ่ได้เลือก เห็นบ่ มันบ่ได้เลือกวรรณะ คนรวยๆ มาบวช บ่เอาคนจน บ่แม่น เพิ่นเอาแต่ว่าเข้าใจศรัทธาอยู่บ่ เข้ามาบวชแล้วปฏิบัติตามธรรมอยู่บ่ ตรงต่อธรรมอยู่บ่ เนี่ย ไม่ได้แม่นเลือกคน ว่าเอาแต่พระเอาแต่ผู้ชายก็มีแม่น นี่ก็เลยอยู่มันเด้อว่าพระบวชมากอะว่ามันมี อาจสิมีเหตุปัจจัยได้ว่าบ่ให้บวชเด้เวลาบวชก็ มีหนี้บ่เป็นโจรบ่ เป็นโรคเป็นภัยบ่ พิการบ่มันจะมาบวชเข้ามาเป็นภาระอ่ะนะมันก็บ่บวชให้หรือว่า หนีโพมาบวชบ่หนีเมียมาบวชอยู่บ่ มันต้องมีผู้รับรองได้แม่นบ่ พ่อแม่อนุญาตจะบ่บวช อันนี้มันก็เรื่อง การรับรองภายนอก แต่ว่าถ้าจิตมันศรัทธาแล้วก็ นั่นแหละมันก็จะบวชปฏิบัติธรรมได้คือกัน แต่บางเทื่อพ่อแม่บ่อนุญาตก็บวชไม่ได้ ต้องได้รับการรับรอง เนี่ยจังว่านี่แหละชีวิตเฮามันก็ต้อง พิจารณาไปตามธรรมคืออาศัยซื่ออันนี้ดูๆกระตุ้นนะเฮาก็สิเกิดความศรัทธา คือเฮา เฮ็ดอย่างดุๆมันก็ชินแม่นบ่ เฮ็ดเสื้อบาตรดุๆมันก็อย่าเสื้อบาตร ได้บุญคู่มืออะไรเห็นบ่ ฟังเทศน์ฟังธรรมไปมันก็ฝืนอยู่จักหน่อยหั่นละแรกๆมันก็บ่อยากฟังดอกบ่ว่าไผละ แห่งวัยรุ่นแห่งเฮาในสมัยนั้นก็ฮอดบ่ได้สนใจเรื่องธรรมะ ถ้าว่าอยู่ในโลกข้างนอกแล้วโลดนี่ฟังธรรมแม่นบ่ฟังแต่เพลงนั่นแหละมักม่วนแหละ นี่ฟังธรรมนี่แล้ว นี่มาเข้ามาบวชมันก็เลยได้ ศึกษาเรียนรู้พระนี่มันก็เพิ่นคือเฮ็ดแนวนั้นเฮ็ดแนวนี้ เพิ่นคือกินข้าวคือในบาตร คือไปบิณฑบาตคนนั้นนั้นนี้เห็นบ่ <laughs> โอ้โหเหลือง มาบวชนี่มันก็เลย เข้าใจพิจารณาไปว่ามันเส้นทางของ นักบวชเส้นทางของธรรมะ มัน ปานกับว่ามันคนละโลกนะ โลกของธรรมกับโลกของสัตว์โลกนะ